สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวกระติกน้ำครับ เป็นกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าครับ ของยี่ห้อ Deerma ครับ เป็นแบรนด์ในเครือของ Xiaomi ครับ เราไปดู สินค้าภายในกล่องกันเลยดีกว่า ว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่ครับ รอบๆกล่องนะครับ ประมาณนี้ เป็น Deerma ดี เอ็ม ดี อาร์ ศูนย์ สาม ห้า ครับ อันนี้เป็นรุ่นมัน โอเค นี่ครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวกระติก กันกระแทกมาอย่างดี ครับ แล้วก็มีคู่มือ คู่มือ หนึ่งเล่ม เป็นภาษา ภาษาจีน เป็นภาษาจีนอย่างเดียวครับ นี่ครับ Deerma Electric Hot Water Cup เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ ก็ นี่ครับ ตัวสินค้า ด้านใน มีสายไฟ มีแค่นี้ครับ หมดแล้ว ตัวกระติก แล้วก็สายไฟ นี่ครับ เป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟตัวนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สองจุดห้า แอมป์ครับ ขนาดสายไฟก็ สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ มีบอกอยู่ สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า อ่า เราไปดูที่ตัวกระติกกันดีกว่า นี่ครับตัวกระติก อันนี้เป็นจอ แอล ซี ดี ครับ มันจะมีอยู่สองปุ่ม ปุ่มแรกจะเป็นอุ่น ปุ่มที่สองจะเป็นเขาเรียกอะไร ปรับความร้อนอะ ปรับอุณหภูมิที่เราต้องการอะ มันปรับได้ตั้งแต่ สี่สิบถึงเก้าสิบ องศา นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสำหรับที่เสียบปลั๊ก เนี่ยครับ เสียบไปแค่นี้ แล้วไปเสียบใช้งานได้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ตัวนี้มีตัวกด สำหรับกดอ่าเรียกลดแรงดัน ในตัวกระบอกครับ ส่วนตัวก็อ่าตัวฝาสามารถเป็นแก้วได้ นี่ครับทำเป็นแก้วได้ แล้วก็ตัวนี้ งานด้านนอกก็จะเป็นพัสดุพลาสติก พี พี ครับ ด้านในเป็นฉนวนหนึ่งชั้น แล้วก็ ด้านในนี้เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นี่ครับ สามศูนย์สี่เขียนไว้ เห็นเนาะ อ่า นี่ครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ครับ ด้านในมีเซ็นเซอร์ ตัดความร้อนเมื่อถึงที่เราแบบต้องการสมมติเราเซตไว้สี่สิบมันก็จะตัดสั่งตัด นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็บอกตัวนี้มัน บรรจุได้ก็คือสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ แล้วก็ตัวนี้ มันลดแรงดันอัตโนมัตินะ คือเหมือนว่า ถ้าเกิดมันมีแรงดันในเนี้ยสูงปุ๊บมันจะ โฟออกมันจะโบออกแรงดัน มันจะโบแรงดันออกอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะ ก็ จริงๆแล้ว ถามว่าน่าพกไปใช้งานไหมน่าพกอยู่ แต่ก็สายไฟที่ปลั๊กก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ สามขาปลั๊กจีนทั่วไป แต่ก็หาตัวแปลงมาใช้ก็สามารถใช้เสียบกับปลั๊ก ทั่วๆไปได้แล้ว ตัวแปลงก็ราคาไม่กี่บาท ซื้อแยก บางร้านก็อาจจะมีแถมให้เลยครับ แต่นี้ไม่มีให้ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับปลั๊กส่วนมากแล้วปลั๊กส่วนมากแล้วมันก็เสียบได้ปกติไม่ต้องใช้ขาแปลงอะไร ถ้าเป็นปลั๊กใหม่ๆนะครับ นี่ครับเสียบไฟบ้านได้เลย เสียบปุ๊บ ก็เซตเวลา เซตตรงนี้ครับ เอ่อเซตอุณหภูมิว่าเราต้องการ สี่สิบถึงเก้าสิบ ตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการอุ่น อุ่นความร้อนไปเรื่อยๆก็คือตรงนี้ครับ ก็คือพอร้อนเสร็จปุ๊บหรือมีแรงดันก็จะโบออกด้านบน ปกติแล้วถ้าเป็นแก้วเราใส่เราใช้งานได้มันจะไม่รั่วอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ไปกดอะไรมัน อันนี้ก็จะใช้งานได้เลย ตอนซื้อมาแรกก็ล้างทำความสะอาดก่อน ก่อนใช้งาน โอเคครับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นกระติกน้ำร้อนของยี่ห้อ Deerma Deerma เป็น Electric Hot Water Cup โอเคครับ ของในกล่องมีเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ